สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเอนะคะ แล้วก็การแชร์ประสบการณ์ การไปสมัครแล้วก็สัมภาษณ์งานที่บริษัทปตทจำกัดมหาชนนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องไปที่เว็บไซต์ของปตทนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ recruitment นะคะ หรือว่าสมัครงานนะคะ หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ พร้อมกับแนบเอกสารที่ต้องใช้ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ผลคะแนน TOEFL หรือ IELTS หรือ TOEIC นะคะ ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าจะ require ไว้ข้างๆค่อนข้างสูงนะคะ ก็ประมาณ 500 หรือ 600 แล้วแต่ตำแหน่งนะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หลักฐานการสำเร็จการศึกษานะคะ ผลการเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีแฟ้ม portfolio นะคะ ฉบับย่อๆให้เขานะคะ ก็เดี๋ยวนี้น่าจะส่งเป็นไฟล์แล้วนะคะ ก็อาจจะมีการปริ้นออกมาเป็นชุดๆสัก 2-3 ชุดนะคะ แต่ว่าไม่เน้นว่าหนาอะไรเงี้ยนะคะ เอาไฮไลท์เด่นๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นต้องรอเขาติดต่อมานะคะ ไฟล์ทุกอย่างผลงานทุกอย่างให้อัปโหลดลงไปในระบบนะคะ ถ้าตรงกับตำแหน่งงานที่เขาต้องการนะคะ เขาจะติดต่อเรามาเองนะคะ หลังจากติดต่อมา ซึ่งจำได้ว่าใช้เวลานานมากนะคะ ตอนนั้นสมัครตั้งแต่อยู่ปี 4 นะคะ จบใหม่ๆ จนได้งานทำไปแล้วประมาณ 3 ปี <laughs> เขาก็เพิ่งจะเรียกนะคะ <laughs> ก็สามารถเข้าไปอัปเดตได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าทิ้งระยะสักปีหนึ่งแล้วกันนะคะ จากที่ได้ข้อมูลมาจากพี่ HR นะคะ แล้วก็หลายๆคนที่นั่งสัมภาษณ์ด้วยกัน แล้วก็เหมือนแลกเปลี่ยนกันนะเนาะ ก็บางคนก็เรียกไวมากเลยนะคะ ก็คือยื่นใบสมัครไปแค่ไม่ถึง 3 เดือนก็ได้รับเรียกให้มาสัมภาษณ์นะคะ บางคนแค่เดือนเดียวนะคะแต่บางคนก็เป็นปีแบบเรานะคะเนี่ย3 ปีเขาเพิ่งเรียกก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามดูเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นที่ตำแหน่งงานนะคะ ว่าตอนนั้นเขาขาดใครขาดตำแหน่งไหนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งถ้าค่อนข้าง specialist ใช่ไหมคะ เช่นแบบวิศวะด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเรียกไวนะคะ ทีนี้เรื่องของการสมัครไปใช่ไหมคะ แล้วก็รอเขาเรียกนะคะ พอเขาเรียกนะคะ เขาจะนัดทำข้อสอบนะคะ จะเป็นข้อสอบแนววัดเชาวน์ปัญญานะคะ ก็จะเช่นว่ารูปนี้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ รูปต่อไปเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วรูปต่อไปน่าจะเป็นสามเหลี่ยมแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า เรื่องของ การคิดความเร็วอัตราเร็วนะคะ เท่าที่จำได้เช่น นายกเนี่ยวิ่งไปถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็นายขอเพิ่งวิ่งตามมาเนี่ยมันจะทันกันที่นาทีที่เท่าไหร่หรือใช้เวลาเท่าไหร่หรือระยะทางประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกจะมีข้อแบบนี้ด้วย แล้วก็ เป็นคำถามวัดเชาทั่วไปเลยค่ะ สามารถดูได้ ดูข้อสอบ ภาคกภาคขอ ของการสอบกพก็ได้ค่ะ เป็นแนวไว้นะคะ หรือว่าตัวเลขค่ะ ลำดับ ว่า1 3 5แล้วต่อไปอะไร7 9อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะคะมันอาจจะมีเป็นยกกำลังแล้วบวกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่น1ปั๊บเป็น9บวก2เป็น11นี่เนาะ1 11แล้วต่อไปเป็นเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์เชิงตัวเลขนะคะแล้วก็เป็นภาพมิติสัมพันธ์เหรอคะมันน่าจะเรียกอย่างนั้นใช่มิติสัมพันธ์นะคะลองไปดูนะคะ แล้วก็เรื่องของภาษายังไม่ต้องเตรียมจนกว่าจะได้รับสัมภาษณ์ก็คือผ่านตอนสอบนี้ไปแล้วก็ได้นะคะโดยตอนนั้นรู้สึกจะนัดตอนเช้าให้เราเข้าไปนะคะแล้วก็ ทำข้อสอบที่คอมพิวเตอร์นะคะมีเวลาให้หมดเวลาปั๊บมันตัดเลยนะคะก็ แล้วก็รอฟังผลนะคะไม่เกิน7วันนะคะ ก็ หลังจากนั้นก็จะมีนัดสัมภาษณ์นะคะนัดสัมภาษณ์ย่อมๆ ก็จะเป็น ถามทั่วไปนะคะว่าเคยทำอะไรมาก่อนนะคะแล้วก็ เรียนจบด้านไหนมามีคำถามเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ทำจบนะคะว่าทำด้านไหนบ้างนะคะแล้วก็ ความพร้อมเกี่ยวกับ ตำแหน่งงานนั้นๆนะคะอย่างเช่นถ้าทำเกี่ยวกับ ประชาสัมพันธ์หรืออะไรที่ต้องเจอคนมากๆเนี่ยเขาก็จะให้เราสาธิตดูเลยค่ะ แล้วก็ ด้านวิศวะอะไรเงี้ยเขาก็ถามเลยค่ะเช่นถามโหดเหมือนกันแต่ก็ จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ มันเป็น เขาเรียกอะไรดีโอกาสช่วงนั้นมากกว่าก็คือเขาเรียกสัมภาษณ์อย่างน้อย3คนหรือว่า5คนหรือว่า ตาม ช่วงนั้นๆที่มีคนสมัครเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าช่วงนั้นเดือน ตุลาเขาต้องการตำแหน่งนี้พอดีแล้วมีคนสมัครเข้ามา5คนแล้วก็ทำแบบทดสอบผ่านเลย5คนก็อาจจะเอามานั่งสัมภาษณ์เลย5คนถูกไหมคะแล้วก็คัด จาก5คนนี้เลยดังนั้นเนี่ยถ้าเราดันไปเจอคนที่เก่งๆพอดีใช่ไหมคะเราก็อาจจะไม่ได้ตำแหน่งก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเรากลางๆแล้วเราตอบคำถามที่โดนใจหรือมีผลงานที่มันตรงหรือมี โปรเจกต์จบที่มันแบบ กิ๊งปิ๊งกับงานเนี้ยค่ะเขาก็อาจจะเลือกเรานะคะหลังจากนั้นก็ต้องบอกว่าเราอะโคตรอุ้ยโทษนะคะโชคดีมากก็ตรงที่ว่าครั้งแรกไปสอบตำแหน่งวิศวะคอมอะค่ะเราตกเพราะว่าเรา มาถึงขั้นสัมภาษณ์แล้วแต่ปรากฏว่า ฟังคนที่สัมภาษณ์นั่งด้วยกันเนี่ยค่ะเขาตอบได้ดีกว่ามากแล้วก็เขาก็มีคือเขาเก่งจริงมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการมีเส้นสายหรืออะไรเลยนะคะปตท.ก็คือความสามารถล้วนๆแล้วก็ ไม่มีการดูจากสถาบันที่จบหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ เขาไม่ได้ถามอะไรอย่างนั้นเลย เขาถามเป็นคำถามวัดจริงๆว่าเอ้ยในบรรดา 5 คน 3 คนเนี้ย คนไหนตอบดีสุด คนไหนแบบว่ามี IQ หรือมี passion มีอะไรที่จะมาทำกับบริษัทนี้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะ ที่บอกว่าโชคดีนะคะ เพราะว่าเราตกจากอันนี้แล้วพี่เขาเห็นว่าเออเราพยายามตอบ แล้วก็มีความสามารถ หมายความว่ามีความถนัดไปในแง่ของการติดต่อประชาสัมพันธ์พูดคุยกับคนอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวเรามาอีกวันหนึ่งเป็นวันที่รับสัมภาษณ์เกี่ยวกับตำแหน่ง CSR นะคะนักวิเทศสัมพันธ์เหรอ ใช่ <laughs> CSR ค่ะก็ทำเกี่ยวกับ บำเพ็ญประโยชน์ในชุมชนเนาะพูดง่ายๆ เหมือนแบบว่าทำให้ชุมชนที่เราได้รับมอบหมายอะ่ะมีทัศนคติ attitude ที่ดีต่อบริษัทปตท แล้วก็ไปพัฒนาชีวิตเขาจริงๆอะค่ะ เช่นระยองใช่ไหมเขตแถวระยองอะไรเงี้ยก็เราก็ไปทำโครงการเช่นแบบว่า เก็บขยะแล้วก็เหลือรับขยะอะไรเงี้ยให้มาขายแล้วก็แลกเป็นเงินได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่ามีอีกหลายอย่างเลยแต่ว่าเราบอกเยอะไม่ได้เพราะว่าเราได้เข้าไปทำไม่เท่าไหร่นะคะ ประมาณ 8 เดือนเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวจะต้องไปแล้ว เอาเป็นว่าก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะก็คือเตรียมผล TOEIC TOEFL หรือ IELTS ไว้นะคะ ผลคะแนนภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็โปรเจกต์จบหรือว่าผลงานต่างๆ ที่ทำไม่ว่าจะไปค่ายอาสาอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นประสบการณ์การทำงานบริษัทเนาะที่ผ่านมาก็เอาไว้ แล้วก็สมัครเข้าไปในระบบ เมื่อเขานัดสัมภาษณ์ปั๊บเออก็พูดให้เต็มที่ค่ะ present ตัวเองให้เต็มที่ เพราะว่านั้นเป็นนาทีของเรานะคะ ก็ใช้โอกาสให้เต็มที่นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้ทำในบริษัทที่ใฝ่ฝันนะคะ ถ้าบริษัทนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก หรือว่าหนึ่งบริษัทที่อยากจะเข้าไปทำก็แนะนำเลยนะคะว่าดีมากจริงๆค่ะ ก็อันที่จริงก็เป็นที่เราเองแหละที่แบบว่าไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องออกมาหลังจากทำไปได้แค่ 8 เดือนนะคะ แต่อยากจะบอกว่า ค่าตอบแทนเงินเดือนแล้วก็โบนัสจุกมาก ขั้นต่ำนะคะ โบนัส ก็สู้ๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่ช่องนี้ไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าจะมีประสบการณ์หรือว่าอะไรดีๆ มาแชร์ให้ตลอดเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ